ข่าวต่อไปคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับรถคันหนึ่งเนี่ยขับมาบนถนนสาย 304 นะคะช่วงตี 3ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะขับมาลองนึกภาพนะตี 3ค่อนข้างมืดอ่ะแล้วอยู่ๆอ่ะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังข้ามถนนตัดหน้ารถเขาแบบนี้ค่ะ
ไอ้โต๊ะ เสือ เสือ บ่คันดีแล้ว
เวลาเราก็ตกใจเสือ
เสือนี่
นี่ โอ้ยน้อง
เสือโคร่งตัดหน้ารถ
โอ้ โหและที่หวาดเสียวเนี่ยพอคันนี้ขับไปจริงๆมีอีกคันกำลังสวนทางมาจะเจอน้องอีกหรือเปล่า
โอ
นี่คุณผู้ชมผู้ใช้ TikTok เข้าไปโพสต์ไว้บอกว่าขับรถมาช่วงตี
้ ครับ
3:19 นาทีวันที่8ธันวาคมพื้นที่วังน้ำเขียวอยู่ๆเสือโคร่งตัดหน้ารถค่ะทั้งคนขับและคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยอย่างที่เราได้ยินคลิปเนาะร้องกันลั่นรถเลยคือตกใจด้วยตื่นเต้นด้วยคือไม่คิดจะเจอเสือตัวเป็นๆบนถนนแบบนี้นะคะทีนี้เมื่อวานอุทยานแห่งชาติทับลานเขาส่งทีมสำรวจเลยนะคะก็ไปตรงจุดเนี้ยจุดที่มีการเจอเสือโคร่งเนี่ยนะคะอยู่ที่บ้านห้วยน้ำเค็มตำบลอุดมทรัพย์ที่วังน้ำเขียวนะคะซึ่ง มีป่าอุทยานแห่งชาติทับลานเชื่อมต่อกับป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาภูหลวงกันอยู่นะคะ ตรงบริเวณนี้ เป็นจุดที่เจอเสือโคร่งพยายามจะข้ามถนนก็คือจากป่าอุทยานแห่งชาติทับลานจะไปป่าฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ว่ามีรถผ่านมาซะก่อนเสือก็เลยย้อนกลับเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติทับลานตามเดิมหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานก็เลยสั่งเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้สัตว์ป่าเพราะบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากทุกวันนี้นี่ให้ดูภาพมุมสูงเลยนะคะเป็นป่าเขียวขจีแน่นขนาดเลยเนี่ยตรงนี้มีเสือโคร่งซึ่งเป็นสัตว์คุ้มครองใกล้สูญพันธุ์รวมๆแล้วเกือบ30ตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านที่จะขับรถเส้นเนี่ยนะถนนสาย
ครับ
304 วังน้ำเขียวที่โคราชนะคะให้เพิ่มความระมัดระวังต่อให้เป็นช่วงกลางคืนรถน้อยแต่ขอให้ใช้ความเร็วต่ำด้วยอย่างเช่นคันนี้ต้องชื่นชมนะ
ครับ
สติดีแล้วก็ระมัดระวังทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเสือโคร่งนะคะเอาไปดูเสืออีกตัวกันดีกว่าไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่กันหน่อยนะคะน้องเอวาเสือสาวหน้าแบ๊วของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกลับมารันวงการแล้วนะ
อา ครับ
หายหน้าหายตาไปงดแสดงหลายวันเลยนะคะเพราะว่าน้องเอวากับพี่ลูน่าเนี่ยเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ก็คือตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้วนะ
อ๋อ โอ้ๆๆๆอวดโฉม
นี่ออกมา อวดโฉมเรียบร้อยนะคะเมื่อวานนี้น้องเอวากับพี่ลูน่าก็กลับมาแจกความน่ารักสดใสให้เหล่าแฟนคลับแล้วก็นักท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือหลายคนบอกยังน่ารักเหมือนเดิมจะดุกี่โมงก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเนี่ยดูส
ครับ เอานี่ๆๆๆ
ิ
นี่
แก้มฟูเหมือนเดิมหน้ากอดเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
คือบางท่านแซวเห็นน้องแบบขนขาวๆเนาะเหมือนอาบน้ำวันละหลายรอบ แล้วก็ยังแบ๊วๆอยู่นะคะอ้าวก็ย้ำว่าตอนนี้เอวากลับมาแล้วนะคะ ใครอยากจะไปเจอทั้งเอวาและพี่ลูน่าเนี่ยไปกันได้ทุกวันเลยนะคะ ที่อาคารไทเกอร์เวิลด์ตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ ส่วนการแสดงกิจกรรมไทเกอร์โชว์คือการแสดงโชว์ของเสือเนี่ย
ครับ
ยังขออนุญาตงดไปก่อน แต่ว่ายังไปดูความน่ารักของน้องได้
นี่ผมว่าจะไปช่วงปีใหม่เนี่ย ผมจะได้เห็นไหมเนี่ยไทเกอร์โชว์เนี่ย
ก็ เอาอย่างน้อยแต่ว่าได้เจอน้องอ่ะแต่ว่าจะได้แสดงไหมเดี๋ยวรอลุ้นเนาะไม่แน่
<laughs> ได้เจอ นะอีกประมาณสัก2 อาทิตย์เนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูนะฮะ เอาไม่เป็นไรแค่ได้เห็นเนี่ยผมว่าทุกคน happy แล้ว
ถ่ายรูปมาฝากเยอะๆนะ
ได้
น่ารักอยากเห็น
เดี๋ยวถ่ายมาฝากนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ